เงียบเลยเนาะหลังนี้ แล้วมันเอียงอ่ะ ดันออกด้วยหรือเปล่านะ ใช่ไหมใช่นั่นน่ะ
โอ้ ได้อยู่ครับ
มีไหม
มีครับ
โอ้ หลังนี้ก็เคยได้ปลาคอใหญ่ไปนะครับคลิปที่แล้วครับผม ที่ดันลอบลงน้ำนะครับ มือนี้สิหมานครับ
โรคหายแล้วพี่มด
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
หายอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่มีรอยคนมาเอาด้วยนะเนี่ย
มีไหม
มีนั่นนู่นอยู่นู่นนะข้างล่างนู่นนะโอ้ตายพี่น้องครับเห็นไหมพวกเห็นตัวปลาไหม
ฝากโทรศัพท์นะ
โอ้รอบหายด้วยพี่น้องครับ นี่ครับไซเว่นี่นะครับผมลงไปพุ่นครับ เห็นตัวปลาด้วยพวกไม่ใช่ตายแล้วบ่ปลา สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้สมายามลอบเด้อพี่น้องครับผม เบื้องหลังแรกกันเลยครับน้ำลงตัวน่ะโห ไรต่ำบ่
ไม่มี
สวัสดีพี่น้องกันพวก
มีครับ
นี่เบื้องหลังแรกที่ใส่ไว้อย่างหวานครับผม นี่ไหม โอ้ปลาสลิดครับตัวนึง เอาเอาเอา หลังแรกได้ปลาสลิดพี่น้องครับ ตายไหมพวก
ตาย
แข็งไหม
ไม่แข็ง
แข็งอยู่ตายไม่นานโอ้ได้ปลาสลิด อ่ะเอาเอาเอาไม่ไปทอดเขา ใส่ก่อนเลย เอาไว้ นี่ปลาสลิดพี่น้องครับ น้ำมันลงใช่ไหมพวก ลงเยอะเลยดูปากทางเข้าเลยนะ มันโล่งๆ เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปพี่น้องครับแต้มแรกได้ปลาสลิดครับผม ไปเฮารุ่นหลังต่อไป หลังที่สองครับผม มีปะคือปะ น้ำมันลงเยอะเนาะ เงียบเลยตัวน่ะ ใช่ไหม
ใช่มีแต่หอย
ไม่เป็นไรใส่ไปไหม นี่สองมาถือครับพี่น้อง น้ำมันลงครับผม เดี๋ยวว่าเป็นยังครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม มารุ่นอีกหลังนึงครับผม มีโตป่ะผู้ เฮ้ยมีตัวครับผู้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
ใช่
เฮ้ย โหไปยัง
ปลาช่อนครับ
ไปก็คอใหญ่ โอ้ยตกใจเลยนะผม เก็บเก็บเก็บ อึ๊บ หมาอีกแล้วครับมือนี้ ได้ไหม อย่าหลุดมือดิ โหช่วยพี่น้องนะพวก โหคอใหญ่ครับผม เก็บครับผม ตกใจหมดเลยครับ วันนี้หลังนี่ถือเอ่อกระสงเนาะ
ใช่ครับ
กระสงตัวหนึ่ง นี่ปลาคอใหญ่ ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีกนะนี่ตัวนี้
ใช่
หมาเลยพี่น้องครับนี่ครับเต็มถุงเลยครับผม เอาอัดลาดเลยครับ ไปใส่ไปเหมือนเดิมพุ หลังแรกว่าถือ หลังแรกถือสลิดตัวหนึ่งครับหลังสองเงียบหลังสามปลาคอใหญ่ครับผม ครับมันมาครับผม นี่ปากทางเขานี่สิบกวนเลยเด้อพี่น้องครับเสียดีๆตั้งแต่มือแรกครับผม นี่ครับแล้วก็หญ้าปิดไว้คือเก่าครับผมเรียบร้อยครับ ไปเอา นี่หนึ่งแต้มสวยๆโอ้ไป หลังต่อไปอีกครับ หลังนี้ก็บ่เคยได้จักโตเลยพี่น้องครับ สองมือแล้วสองเทียแล้วยามบ้านได้ครับผม น้ำก็ลงอีกครับ ต้องได้มาไล่ขุดใหม่อีกครับรอบหน้า รอบนี้บ่ได้เอา ที่ขุดมานะครับผม ครับหลังนึงอยู่นี่ครับ เท้าเหยียบอีกไหม เงียบเลย เงียบเลยเหรอ
ใช่
มันรกเกินเหรอปากทางเข้า เราจะทำปากทางเข้าใหม่ หลังนี้บ่ถือพี่น้องครับมีแต่บักหอยเขา มาหลังถัดมาพี่น้องครับ หลังนี้ก็เคยได้ปลาคอใหญ่ไปนะครับคลิปที่แล้วครับผม ที่ดันลอบลงน้ำนะครับ มือนี้สิหมานครับ
โรคหายหมด
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
หายอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่มีรอยคนมาเอาด้วยนะเนี่ย
มีไหม
มีนั่นนู่นอยู่นู่นนะข้างล่างนู่นน่ะโอ้ตายพี่น้องครับเห็นไหมพวกเห็นตัวปลาไหม
ฝากโทรศัพท์นะ
โอ้ลอบหายด้วยพี่น้องครับ นี่ครับไซเว่นนี่นะครับผมลงไปพุ่นครับ เห็นตัวปลาด้วยพวกไม่ใช่ตายแล้วบ่ปลา โอ้โห คูหนึ่งพี่น้องครับ เอาลอบลงน้ำเลยครับผม อือหือปลาคอครับ เก็บผู้เก็บเก็บ นั่งบนนู้นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จับถุงให้ ตายเลยเนาะหายใจไม่ได้ไง ถ้าวันไหนวันหนึงไม่มายามนี่ตายเลยนะเนี่ยเน่าเลยนะ ดูพี่น้องกันเด้อ โอ้โหพี่น้องตายเลยครับ มันเอาลอบลงน้ำนะครับผมหายใจไม่ได้ครับ เราต้องหาไม้ปักกันไว้นะครับนี่เนาะไม่ให้มันไหลลง เนื้อก็ไม่หวานแล้วตายแล้ว คู่หนึ่งเลยอะตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวรอบก่อน ครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยมากมายอดครับโอ้ เกือบสองโลแล้วครับนี่สามโตนี่ครับ โลกว่าๆเกือบสองโลโลเลยเหรอครับนี่ ไป ดูหลังต่อไปครับผม นี่ใส่ไปที่เก่าเดี๋ยวขุดอีกสักหน่อยเนาะ ขุดลงอีกสักหน่อย ตัดไม้แล้วพี่เลย ต้องได้ขุดลงไปเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับ มีไอ้ฟองปลาสลิด น่าจะไม่มีตัวปลาช่อนหรอกมั้ง เพราะว่าถ้ามีปลาช่อนอยู่ในรอบปลาสลิดไม่กล้าเข้ามาวางไข่หรอก ออกหมดเลยก็ได้กิ่งไม้เดี๋ยวเราทำใหม่ น้ำมันตื้นสำคัญนะบ่ถือพี่น้องครับเดี๋ยวเฮ็ดไม้ครับผม ขุดดินก่อนครับผมขุดลงไปอีกครับ หลังนี้จะโดนหรือเปล่า ครับมองที่ไม้ปักไว้นะครับพี่น้องครับ ยกเลย เงียบเลยเนาะหลังนี้ แล้วมันเอียงอ่ะ ดันออกด้วยหรือเปล่านะ ใช่ไหมใช่นั่นน่ะ
โอ้ ได้อยู่ครับ
มีไหม
มีครับ
โอ้ คักครับผม นี่ครับพี่น้องครับ โชว์พี่น้องนะพวกสวยสวย เอาใส่เลยฮะ ขึ้นบนก็ได้ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องครับ วายุหลอบเอียงๆโอ้มือนี่หมานเว้ย
พี่มอสกินเกือบออก
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้ไง
มันอ้า มันอ้าเพราะเราหย่อนลงไงเราต้องตั้ง
ใช่ไหมที่จะผมไป
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยนะครับนี่ เบิ่งครับเต็มมือเลยครับ หวาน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  เดี๋ยวขุดลงไปอีกก้อนพี่น้องครับเพราะว่าน้ำมันลงครับผม เดี๋ยวรอบหน้ามันสิบ่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยพยายามหลังสุดท้ายครับ แป๊บเดียวครับผม ไปเบื้องหลังสุดท้ายกันพี่น้องครับ หลังนี้ก็เคยได้คู่ คู่หนึ่งแล้วนะครับผมเข้าคู่กันเลยครับ มึงมันนี่สิได้อีกบ่ครับ ถ้าน้ำลงกับบ่ค่อยได้พี่น้องครับ เพราะว่าที่เขาขุดไว้มันตื้นเกินไปนะครับปลาบ่เข้ามาครับผม คือไหม มี ความเคลื่อนไหวไหมมีอาการไหม เงียบเลยหลังนี้ มาเดี๋ยวเคลียร์รอบไม้ครับเดี๋ยวขุดร่องไม้ครับผม บ่ถึกนะครับหลังนี้ เบิ่งผลงานกันพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม โอ้ใส่ ใส่สองตัวโลนะครับแล้วก็ใส่เกือบโลตัวนึงครับ เบิดสี่ตัวนะครับประมาณสองโลอะครับสองโลกว่า หมาแล้วครับผมมีแต่ใส่ใหญ่นะครับนี่ เมนูเด็ดมือแรงครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม กับบรรยากาศยามรอบนะครับผมหาอยู่หากินครับแบบบ้านเฮาแหละครับผม มื้อนี้ก็ ยามเสร็จเบิดแล้วครับ มื้อหน้าพ้อกันไหมครับผมว่าสิมานส่ำใดครับผม น้ำมันลงครับเมื่อยพี่น้องครับ ต้องย่างยามแล้วก็ขุดล่องลงไปอีกนะครับผม เพราะน้ำมันตื้นครับรอบมันสี่ร้อยฟ้านะครับผม รอบมันสี่ร้อยเหนือน้ำครับ เพื่อที่เสียปานเขาต้องขุดลงไปอีกครับผม ผมกับป้าผู้กะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม มื้อหน้าพ้อกันไหมครับผมขอบคุณครับ มากลับบ้านละ